เอาหยิบปืนหาย ปล่อยปืนมือเปล่า คอยดูผีวิญญาณร้าย <laughs> ทุกคนผมเป็นผีวิญญาณร้ายเฮ้ย โอ้ my god ดูดิผีวิญญาณร้าย ดูใส่ดู หยิบปืนนะหยิบปืนหาย ปืนนำโชคอะ ปืนศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ที่ผมบักเป็นเพราะไอ้พวกดินกันเกินนี่แน่เลย อ๋อ บวกบอครับบวกบอครับเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาบาเก้าบาเก้า เฮ้ยเฮ้ยผี โอ้ ผมว่าผมสู้มันไม่ได้ว่ะถ้ามันกลับไปแบบกลับไปที่ของมันแล้วแบบเรื่องมันดีเจนเรื่องมันเด้งกลับไปที่เดิมนี่ผมแย่เลยนะแล้วผมบั๊กอะไรวันนี้อ่ะ แม่งบั๊กเป็นนั่นเลยอะแกลลี่หมดเลยอะ โอ้โห มึงจะปาระเบิดขวานทำไมวะไอ้บอทโง่ ถ้ายากูเยอะกว่านี้นะมึงเสร็จกูแน่เอ้ยค้าง ไม่ได้ค้างนี่บั๊ก แล้วใครมาแจมอีกวะ เอาดิเอาดิเอาดิบวกดิบวกแล้วบวกแล้ว เอาดิบวกดิบวกดิเอาดิมาดิ อะไรเนี่ยโอ้ย เซ็งว่ะ ไม่มียาอะไรไงวะเอ้ยเอาโหบั๊กอีกแล้วท่านผู้ชม ดูที่ผมเป็นไททันนะเปล่าวะ เฮ้ย อ๋อหยิบปืนหายปืนศักดิ์สิทธิ์ว่ะ บั๊กว่ะ เอาค้าง ท่านผู้ชมหลุด เซิร์ฟเด้งเหรอ อะไรมันนับถอยหลังอะไรวะ คนย้าย supply ท่านผู้ชมคนหลุดหมดเลย แล้วทำไมมันหลุดวะ คนเล่นบ่อยคนเล่นเยอะเกินเหรอ เอาโจรหาย มันไม่ได้หายนี่หว่า เอ้ยเอ้ย เออ เออ What?
What? What the fuck?
ท่านผู้ชมเน็ตผมแย่ว่ะเน็ตผมไม่ดีเลยดูดิ มัน หน่วงมันแหลกว่ะเน็ตช้ายังไม่ได้ ดูดิ มันเห็นผมแค่เฉียดเฉียดมาเอาแล้วมันเอาผมบอกว่า เอาดิเอาก็เอาดิเอาดิสเปรย์ครับสเปรย์แบบโหด มาดีมาดีมาดี โอ้ยโอ้ย อันตรายวะ มาดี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมติดท่านผู้ชมผมติด ใส่กระสุนเร็วดิบางทีนึงอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิโจรนะโจรนะโจร โจรไม่มีหลบมีโยกหลบกระสุนด้วยอะโจรอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยโจรไปไหนวะเมื่อกี้โดนหน้าประตู หายไปละ เน็ตผมแรกอะดูดีมันก้มย่อย่อย่อเนี่ย What? เฮ้ยมานี่มายิงบอสเฮ้ยมายิงบอส มาช่วยยิงบอสดีบอสมันแรง เฮ้ยบอสมาแล้ว โอ้ยโอ้โหบอสปืนอะไรมายิงเลยนะ เพื่อนไม่มาช่วยเลยเพื่อนไม่มาช่วยเลยเพื่อนไม่มาช่วยเลยอะ เฮ้ยบอสบักว่ะ บอยมาช่วยยิงบอสเฮ้ยบอสอยู่ข้างล่างเนี่ยเฮ้ยไปไหนกันเน่า เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาดิเอาดิเล็งที่หัวเล็งที่หัว แล้วก็ไม่มีใครมาหาผมจริงๆนะ แต่มันแค้นผมที่ผมไม่ให้ยามันวะ มันไม่พูดกับผมเลย เดี๋ยว มึงเกินไหมป่ะมึงเอาปืนอะไรมายิงกับกูเนี่ย โห ปืนเหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนผมจะบั๊กอะ โอ้เซ็งว่ะ ยิงไม่โดนสักนัดเลย โอ้เฮ้ยไม่ช่วยหน่อยเล่ามันอยู่ข้างล่างโอ้ย เฮ้ยชุบดี เฮ้ยชุบดี โอ้โหมันจะตายห่าแล้วกูยิงตั้งนานมัวแต่เก็บของอะไรกันก็ไม่รู้ ลงมาดีลงมาดีตามมาดี ตามมา ของจริงอะดูเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตาย เฮ้ยคืออะไรวะ โอ้ผมเก็บของไม่ได้ สาม ออกไปไกลดีเฮ้ย เก็บเอง ขอแล้วกัน เออ สวยครับได้ปืนใหม่ ปืนของบอส โอ้โหอะไร18,000เนี่ย 14,000เก็บไว้ของดีๆก่อน ภารกิจล่าบอสเสร็จละ ไม่นี่มันไม่ได้ให้ทำภารกิจนะแต่ภารกิจของผมตัวของผมเองอะ คือผมจะล่ามันไง แล้วต่อไปผมก็จะไปตรงนี้ นี่จุดย้อนกลับ จะดูซิว่ามันคืออะไรจะไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันคืออะไร ไปเลย ไปที่ห้องเก็บของของตัวเองเปล่าวะ แล้วก็เอาของที่เราเก็บได้ไปขายปะ แล้วตังก็เอาเงินมาซื้อของอะไรแบบนี้เหรอ อ๋อ ใช่ปะ เอาละครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะพอสมควรแล้วนะ EP นี้ก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วผมก็ต้องไปตัดอีก ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม คอมเมนต์ได้ว่าอันนี้เป็นยังไง ถ้าใครมีความรู้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆ ผมว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกเลย เพิ่งอัปเดตเสร็จปุ๊บแล้วก็กดเล่นเลย เข้ามายังมึนๆอยู่เลย ถ้าใครอยากให้มี EP 2 ต่อ กดติดตาม กดซับ กดไลค์ให้ผมเลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย